คุณผู้ชมคะนับเป็นเวลากว่า สิบห้า ปีแล้วนะคะ ที่เด็กดี V-Star จากทั่วประเทศ ได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญค่ะ จากหลวงพ่อธัมมชโย วัดพระธรรมกาย เพื่อแก้ไขปัญหากฐินตกค้าง ด้วยการเป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์นะคะนำผ้ากฐินพร้อมบริวารกฐินไปทอดถวายยังวัดต่างๆในชุมชนของตนเอง โดยได้รับการสนับสนุนจากคณะคุณครูผู้ปกครอง รวมไปถึงผู้ใหญ่ใจดีหลากหลายท่านเลยทีเดียวค่ะซึ่งอานิสงส์ของกฐินสัมฤทธิ์นะคะ ไม่เพียงจะเป็นบุญใหญ่เท่านั้น แต่ยังได้สร้างความเข้มแข็งและความสมัครสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ให้เกิดขึ้นกับบวร ซึ่งก็คือบ้านวัดและโรงเรียนค่ะ เราไปติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารนี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารนี้
เสียงคำกล่าวถวายผ้ากฐินของเด็กดี V-Star ไม่เพียงดังกังวานไปทั่วศาลาวัด แต่เสียงนี้ยังดังกึกก้องกังวานในดวงใจของเด็กดี V-Star ผู้ที่ปวารณาตนเพื่อธำรงรักษาพระพุทธศาสนาให้สถิตสถาพรสืบต่อไปกฐินสัมฤทธิ์คือกฐินที่นำความสำเร็จมาสู่ผู้ให้และผู้รับ ผู้ให้คือเจ้าภาพกฐินย่อมได้รับบุญจากการถวายผ้ากฐิน ซึ่งเป็นมหากาลทาน บุญนี้จะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต ทั้งในภพชาติปัจจุบันและในภพชาติเบื้องหน้า ผู้รับคือพระภิกษุผู้อยู่จำพรรษาครบไตรมาสก็จะได้รับอานิสงส์กฐินตามพุทธานุญาต ซึ่งจะช่วยให้ท่านได้รับความสะดวกในการบำเพ็ญสมณธรรมกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก เริ่มต้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จากครั้งนั้นจนถึงครั้งนี้ รวมระยะเวลา สิบห้า ปีแล้ว ซึ่งเป็นโครงการที่หลวงพ่อธัมมชโยดำริขึ้น เพื่อแก้ปัญหากฐินตกค้างให้หมดไปจากประเทศไทย โดยหลวงพ่อธัมมชโยคุณครูไม่ใหญ่ได้มอบหมายภารกิจที่สำคัญนี้ให้แก่เด็กดี V-Star รวมไปถึงเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการเด็กดี V-Star ดาวแห่งความดี ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกตามโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศ ให้ร่วมแรงร่วมใจกันวางแผน เตรียมงาน ระดมความคิด ระดมทุน บอกบุญ ระดมปัจจัยไทยธรรม แล้วนำกฐินสัมฤทธิ์นี้ไปทอดณวัดที่อยู่ในชุมชน และเป็นการทอดสะพานบุญให้แก่คณะคุณครู ผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไป ให้ได้มีส่วนร่วมในบุญ เป็นสามัคคีบุญในทุกชุมชน ทั้งยังเป็นการยกระดับจิตใจและปลูกฝังศีลธรรมขั้นพื้นฐาน คือทานบารมี ให้กับเด็กและเยาวชนผู้มีใจรักพระพุทธศาสนา โดยมีผู้ใหญ่ใจดีเป็นต้นบุญต้นแบบในการทำความดี เสริมสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชนของตนเองอีกด้วย
เด็กๆ V-Star เหล่านี้เหมือนกับอัศวินน้อยผู้พิทักษ์พระพุทธศาสนา ในการที่จะมาร่วมกันเป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์ เด็กๆเหล่านี้ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะเป็นประธานกฐินได้เลยนะครับ จะต้องผ่านการอบรม การทำหน้าที่กัลยาณมิตร อบรมการทำหน้าที่เป็นประธานกฐิน อบรมการทำหน้าที่ เตรียมความพร้อมที่จะจัดกิจกรรม เห็นผลยังไงบ้าง ถ้าใครติดตามโครงการกฐินสัมฤทธิ์มาตลอดระยะเวลากว่า สิบห้า ปี ปีนี้เป็นปีที่ สิบห้า แล้วจะเห็นได้เลยว่าความสัมพันธ์ของบ้านวัดและโรงเรียนดีขึ้นมากๆ จากแต่ก่อนไม่เคยจัดกิจกรรมใดๆกับ ทางบ้านวัดและโรงเรียน ปัจจุบันนี้ มีส่วนร่วมฮะเป็นงานประจำชุมชนไปแล้ว คุณครูก็มีส่วนร่วมในการพาเด็กๆไปช่วยกันพัฒนาวัดเพื่อเตรียมสถานที่จัดพิธีทอดกฐินประจำปี เด็กๆได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้พระพุทธศาสนา วัฒนธรรมชาวพุทธและการปฏิบัติตัวในการเป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์ร่วมกัน เด็กทุกคนจะต้องกล่าวคำถวายผ้ากฐินเป็นภาษาบาลีและภาษาไทยด้วยตัวเอง ต้องกล่าวได้ทุกคนเท่านั้นถึงจะได้รับโอกาสในการนำผ้ากฐินจากหลวงพ่อธัมมชโยไปทอดยังวัดต่างๆทั่วประเทศไทย ปัจจุบันนี้ ห้าพัน กว่าโรงเรียนแล้วนะครับ ที่เด็กๆได้มีส่วนร่วมแล้วก็สร้างสรรค์สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาจนมาถึงปัจจุบัน เราในฐานะ ผู้ที่เป็นส่วนหนึ่งในผู้ที่สนับสนุนพระพุทธศาสนา เราได้เล็งเห็นความตั้งใจของเด็กๆต่างๆเหล่านี้หลวงพี่อยากให้ทุกคนได้ปลื้มปิติใจนะครับ ใครก็ตามที่ได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ใจดี ผู้ที่คอยสนับสนุนทั้งแรงกายแรงใจ ผู้ที่เล็งเห็นความสำคัญและ ความตั้งใจของเด็กๆ มาช่วยกันนะครับ สามารถมาสนับสนุนกิจกรรมของเด็กๆ ทุกคนเด็กดี V-Star ทั่วประเทศได้ วัด บ้านหรือว่าโรงเรียน หากขาดคนดูแล บ้านวัดและโรงเรียนนั้น จะเป็นบ้านร้าง วัดร้าง และก็โรงเรียนร้าง แต่ถ้าบ้านวัดและโรงเรียนมีผู้ที่อยู่ผู้ที่ใช้ประโยชน์ สามารถที่จะพัฒนาให้บ้านวัดโรงเรียนนั้นเป็นสถานที่ของการอยู่อาศัยและการฝึกฝนอบรมตนเองไปพร้อมๆกันหลวงพี่เชื่อว่า นี่คือ ชุมชนที่น่าอยู่ นี่คือชุมชนของพระพุทธศาสนาที่จะสืบทอดต่อไปตราบนานเท่านาน ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์บ้านวัดและโรงเรียนให้มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นแนบแน่นผูกกันด้วยศีลธรรมผูกกันด้วยคุณงามความดีหลวงพี่เชื่อว่าทั้งบ้านวัดและโรงเรียนเนี่ยสามารถที่จะเป็นพันธมิตร ที่ต่อยอดอนาคตของพระพุทธศาสนาอนาคตที่ดีของเยาวชนไทยให้สามารถพัฒนาตัวเองพัฒนาสังคมรวมไปถึงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริงเหมือนดังเช่นสมัยพุทธกาล
กฐินเป็นมหากาลทานหนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว ดังนั้นนอกจากเด็กดี V-Star ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก คณะคุณครูและผู้ปกครองที่ตระหนักถึงความสำคัญในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา จะได้ร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่จากการทอดกฐินสัมฤทธิ์แล้ว คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้เล็งเห็นถึงประโยชน์อันไพศาลและบุญกุศลที่จะเกิดขึ้นแก่ตนเองและพระพุทธศาสนา จึงได้พร้อมใจการสร้างบุญใหญ่ ร่วมบุญกฐินสัมฤทธิ์และกฐินสมทบ สนับสนุนศูนย์ส่งเสริมศีลธรรม วัดกัลยาณมิตรทั้งในและต่างประเทศที่วัดพระธรรมกายจัดขึ้น โดยปีนี้จะมีพิธีร่วมบุญในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บ้านแก้วเรือนทอง คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ทางเข้าห้าสภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย ดังนั้นจึงขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ร่วมสร้างมหากาลทานครั้งยิ่งใหญ่ ร่วมกับเด็กดี V-Star ดาวแห่งความดี ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกทั่วประเทศ เพื่อสืบสานพุทธประเพณีที่สำคัญ ที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ศาสนสถาน และศาสนบุคคลไว้ ให้ยืนยงคงอยู่คู่กับสังคมไทยตลอดไป